สวัสดีครับ ส่งของครับ
ค่ะไว้ตรงนั้นเลยค่ะ
อิจฉาเขาจังเลย ทำงานในห้องแอร์ เย็นสบาย เงินเดือนสูง ไม่เหมือนเราต้องตากแดดตากฝน เช้าจนดึกทุกวันเลย
เข้ามา
เอาเอกสารมาให้ค่ะ น่าอิจฉาบอสจังเลย อายุต่างจากเราก็ไม่กี่ปี แต่มีบ้านมีรถมีบริษัทเป็นของตัวเอง ไม่เหมือนเรา ยังต้องเช่าบ้านอยู่ แถมยังต้องนั่งรถเมล์มาทำงานทุกวัน
เฮียครับ ค่าเช่าเดี๋ยวผมขอเลื่อนเป็นเดือนหน้าได้ไหมครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเงินหมุนไม่ทันเลยอะครับ
ได้ โอเค
ขอบคุณมากครับเฮีย ฮ่าน่าอิจฉาเฮียฟู่เขาจริงๆเลย วันๆไม่ต้องทำอะไร แค่เก็บค่าเช่า ชาตินี้ก็กินไม่หมดแล้ว แต่กับผมทำงานแทบตาย ถึงวันนี้จ่ายค่าเช่ายังไม่มีเลย
อิจฉาคนหนุ่มพวกนี้จังเลย ยังหนุ่มยังแน่น อยากทำอะไรก็ได้ สามารถเดินตามฝันของตัวเอง ดูตัวเราสิ เหมือนจะมีทุกอย่าง แต่กลับมาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย จะอยู่ได้อีกกี่วันก็ไม่รู้